สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มครับ วันนี้เรา พามาชมลูกไก่บ้านนะครับชุดนี้อายุหนึ่งเดือนแล้วนะครับชุดนี้ครับ พอดีลูกค้า ทางภาคใต้ครับทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งมาให้ดูนะครับ ชุดนี้เราส่งให้นะครับชุดนี้ครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับชุดนี้ครับ ลูกไก่แข็งแรงดีมากนะครับ เขา ส่งมาบอกนะครับว่าลูกไก่แข็งแรงดีมากนะครับ ก็จะเอา ตัดหญ้ามาให้ลูกไก่คุยเขี่ยจิกเล่นด้วยนะครับนี่ครับ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ ก็จองต่อด้วยนะครับ ครับ ลูกไก่เราจะส่งช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับเราจะคัดตัวที่แข็งแรงที่สุดให้นะครับ โทรมา สั่งจองเราได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่ นะครับหรือว่า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ แข็งแรงดีมากทุกตัวนะครับ เราเอามาลงคลิปให้ดูนะครับนี่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มสวัสดีครับ